ละครเด้อครับ แสนดีโตนประสบละคร เด้อ
เปิดกล้องที่จะเห็นนักร้องเอกพลมนตการ
เสียงภาพลาขอบนะครับ
เห็นบ่
ขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆนะฮะ เอาไปนี่สิห้องเพลงที่ เอ่อเอกพลได้เขียนเพื่อไว้อะไรนะครับน้องอินแตงเนาะ โทรศัพท์ที่จะเปิดเพลงอยู่ข้างหลังนั่นน่าจะรุ่นเนาะ แม่นบอกข้าสัตว์เอาเครื่องตัวนั้นเอาเป็นอ่าอัดเป็นคลิปไปเด้ออัดเป็นคลิปไป อ่ามันจะตัดต่อได้นะครับมันจะส่งให้กันได้นะครับ สาเหตุที่จะอัดเป็นคลิปไว้นะครับ เพื่อว่า เอกพลจะนำไปเผยแพร่ นะครับให้พี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับของ ของอินแตงเพิ่นได้เบิ่ง ได้เบิ่งว่าเออเอกพลมาแล้ว นะครับมาร่วมอุทิศส่วนกุศล ให้น้องอินแตง ก็เลย ถ่ายคลิปไว้ถ่ายคลิปไว้อ่า ผู้มือนี้ทันสมัยนะฮะ อ่า เพลงที่สิฮ้องเพลงต่อไปเด้อฟังนำกันผู้ใดชื่อซีนได้ชื่อเนื้อได้ ก็ฮ้องซอยกับเพิ่นแน่เนื่องจากว่าเขียนแล้วแต่งแล้วบ่ได้ร้องแค่เดียวมันก็ลืมเด้เนาะประมาณนี้แต่ว่าอยู่ในใจอยู่ดอกอยู่ในใจอยู่นะฮะ เอา ฟังนะครับผมดวงวิญญาณของ อ่าของน้องอินแตงนะครับ ก็ฟังอยู่หรือว่ารับรู้ได้นะครับ อ่า นี่คือเสียงจากไอเอกพลเด้อนะครับ เอา ซาวกะทิขึ้นจังน้อยเงียบ หูฟังนะครับ
ฮะ เด็กหน่อยจะไปใช้เบิร์ดว่าสิเมื่อ
น้ำตาย้อยได้ยินข่าวว่าเจ้าลาจาก
นี่เป็นสาย
องค์อินแตงแล้วมา บ่ได้สั่งได้ ปัญหาได้น้อ น้องอินแตงแก้วตา จึงถิ่มไม้ ให้หำห้องหา เจ้าจึงลาบ่มี มือ หอยสวยยังติดตาตำใจ อ้าย ห้องบ่จบได้บาดเลย เออ เอา บ่ใส่ลายหรอก มีอะไรสักวัน มันออกเสียงบ่ได้เฮ็ดจั่งใด
มันก็เศร้า เอา ต่อไปจะเอาแบบอะไร
เออ มันออก
ผู้ร้องผู้ร้องนี่ก็ร้องบ่ได้ในน้ำตาไหล
มันออกเสียงบ่ได้เด้
แต่ผู้ถือไม้นี่ก็น้ำตาไหล หมอลำเข้าไปนี่ก็
ว่าจั่งใดอาจารย์รุ่น
ซึ่ง เอาความคิดเห็นเนาะ
อ่ะ ต่อไปว่าจั่งใดก็คือ เออ
เอาสองสองเรื่องสองสองสองเรื่องสามลงซอยกัน เอาสามคนลง ได้สบาย
โอ้ย แฟนคักหลาย เอาบ่เป็นหยังเรื่องกับว่าสิทวนอยู่ในนี้ก็ได้ เอาลองเพลงกันนั่นขันซะกัน เอาเศร้าสองแรกสิบซะกัน นะเพิ่นเพิ่นอันนั้นแล้วหรอบ่เพิ่นเพิ่นตั้งจอแล้วหรอบ่
เพิ่นบ่ได้มีจอยต่างเบิ่งมีแต่ว่าเอาแบบความจำเอาบ่ได้เบิ่งหนังสือ
อ๋อ ถ้าท่านให้อาจารย์ให้อาจารย์เป็นผู้ผู้รับเด้อ
เอากันนั่นละ
อ่ามองไหนผมรับได้ผมสิเข้าหา
ได้ก็
เก้าเก้า
ผมมีซักเอานี่บ่เสียบเอาบ่
บ่มีเศร้าแม่นบ่ ขออนุญาตบอกไว้เพื่อว่าสิร้องเพลงบ่จบ
ผมมีสาม
กูอย่างเมื่อนะหาหามน่ะจะโดน
เออ คักหลาย
รอหาพวกนี้จะมียางหาอย่างเป็นอย่าง
ใส่โทรศัพท์เสียบเอา
เออ
นักดนตรีวัฒนมา
เอาถือเอานี่จะมีซักมันยังแบบสิ
เมื่อแรก
ตั้งตั้ง
นักดนตรีจะขึ้นเวทีเนาะแต่ว่าตอนนี้เอาในเศร้าสักก่อน โอ้ยพี่น้องเฮากับบ่คิดว่า ตั้งไอ้กับคนเพิ่นสิได้กลับมื้อนี้มื้อแรกเพิ่นมีงานต่ออยู่จังหวัดอุดรแต่ว่าก็เลยขึ้นเวทีตอนกลางเว้นเนาะ แต่ว่าตอนนี้ตอนกลางเว้นก็แดดแน่
เศร้า หมอลำเข้าไปนี่เศร้าแน่บ่ได้จะดีเด้อในงานนี่ขอบอก
บ่ยอมเด้ยังสิร้องอยู่นะ
ไอ้กับคนเพิ่นได้กลับแล้วก็มื้อแรกก็สิมีนักร้องหลายท่าน ที่มาให้ ความสนุกสนานเพื่อลดความความโศกเศร้า ถือว่าเศร้าโศกเลยละสามเดือนผ่านมา
เศร้าแล้วเศร้าแล้วเศร้าแล้ว
เศร้าโศก
จื้อได้แล้วมองค่าว่าหั่น
เพราะว่าเพิ่นกลับไปแล้วเนาะ
อ่า มองค่าว่าหั่นจื้อได้แล้ว
ยืดได้บ่
มันมีแนวหยังมันแล่นต่ำคอก่อนมันเลยออกเสียงบ่ได้ ข้าหอยยิ้มสวย เสียงหวานใจ มันตำใจอายแฟนเพลงสองฝั่งลาวไทย ได้ยินข่าวสิขาดใจ นำ หัวเข่ำปากเส แม้นบนพรากชีวิตก่อนคำขอแม่น้อง ห้องให้นำมือคนงามเจ้าตัดใจ ลา ไปดีเด้อลาไปอยู่สวรรค์ สันฟ้า ไปห้องไปลำให้เทวดา ผู้แต่งเจ้ามา แล้วเอาเจ้า คืน เศร้าสองแลงสามไอ้สิห้องยอกไปน้องมือ ถ้ามีมนต์เสกไอ้สิเสกให้เจ้าฟื้นคืนมาลำสีพันดอนให้คนหวนซื่นแต่อายก็ฝืนสวรรค์บ่ได้ น้ำตาอายย้อยยามใดยินเสียงฝนตกจากจาก บ่โทษสวรรค์ที่มาพราก น้องยินแต่งของอายไป ไปเป็นนางฟ้า อยู่ทางเทิงคนเด้อคนไข้ ทุกคนสิฮักเจ้า ตลอดไป เด้อน้องยินแต่งแก้วบัวลา ทวนจะเสียจะลองใส่ดนตรี เออ ภาพหอยสวย เสียงหวานใจ ยังตำใจอายเอามาเปิดไมค์กันเรื่องเดือน เรื่องเลยเนี่ยแต่ว่าสิใส่ความพยายามห้องเพลงนี้ให้มันจบซะก่อน อ้าว สิใส่ความพยายามห้องเพลงนี้ให้จบซะก่อนนะ เพื่อว่าส่งดวงวิญญาณของน้องอินแต่งขึ้นสวรรค์นะ ห้องใส่กันเด้อห้องใส่กันเด้อ อย่าให้ใส่กันไหนมันสิร้องเพลงบ่จบ
อยู่คันแยง
อ้าว น้ำตาไอย้อยได้ยินข่าวว่าเจ้าลาจาก องค์อินตังแล้วมา พระ ทอดบ่ได้สั่งได้ ลา ปัญหา ได้น้อ น้องอินแต่งแก้วตา จึงทิ่มไม้ ให้หำห้ นหาเจ้าจึงลาบ่มีมือ อาหอยยิ้มสวยเสียงหวานใจมันตำใจอายแฟนเพลงสองฟังลาวไทยได้ยินข่าวสิขาดใจนำหัวข้ามปากเสแน่บ่ทาชีวิตเกินคำพ่อแม่น้องห้องให้นำมือคนงามเจ้าตัดใจลาไปเด้อไปอยู่สวรรค์สันฟ้าไปห้องไปลำให้เทวดาผู้แต่งเจ้ามาแล้วเอาเจ้าคืนเศร้าสองแลงสามอายสิห้องยอกให้น้องอื่นถ้ามีมนต์เสกอายสิเสกให้เจ้าฟื้นคืนมาลำสี่พันดอนให้คนมวนซื่นแต่อายก็ฝืนสวรรค์บ่ได้น้ำตาอายย้อยยามใดยินยังฝนตกจากจากบ่โทษสวรรค์ที่มาพรากน้องยินแต่งของอายไปไปเป็นนางฟ้าอยู่ทางเทิงคุณเด้อคนไทยทุกคนสิฮักเจ้าตลอดไปเด้อน้องอินแต่งแก้วบัวลาไปดีเด้อลาไปอยู่สวรรค์สันฟ้าไปห้องไปลำให้เทวดาผู้แต่งเจ้ามาแล้วเจ้าคืนเศร้าสองแลงสามอายสิห้องโยกให้น้องอื่นถ้ามีมนต์เสกอายสิเสกให้เจ้าฟื้นคืนมาลำ มันโดนให้คนมวนซื่นแต่อายก็ฝืนสร้างบ่ได้ อาจารย์เนาะ เอา เอาขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆที่พ่อแม่เด้อได้กับฟังน้องอินแตงแล้วก็ญาติพี่น้องทุกๆท่าน อ่าแล้วก็ เอฟ ซี ที่มาจากทาง ฝั่งไทยนะครับผม ขอบใจหลายๆ อ่าแม่นว่าเอกพล ได้มาร่วม อ่าส่ง ดวงวิญญาณของน้องอินแตง บุญ เฮ็ดของบุญครบร้อยวันนะครับแต่ว่าก็คือจะบอกไว้นั่นแหละว่า มีภารกิจคอนเสิร์ตอยู่ทั้งเมืองไทยหมดแหละทั้งจังหวัดอุดรนะครับจำเป็นต้อง นะได้อยู่จำเป็นต้องเดินทางนะก็เลยบ่ได้อยู่ตอนแรกบ่ได้อยู่ตอนแรก เอาเป็นว่า อ่าผู้สิห้องต่อไปนี่เศร้ารู้สึกว่าเศร้าสองแรกสามดนตรีเพิ่นมาแล้วแต่ว่าสำหรับอ่าเอกพลนี่อ่าสิเอาไว้สำนีซะก่อนขอบคุณขอบใจหลายๆน้องอินแตงไปพุ่นก็มีจานรุ่นมีเอกพลเบิ่งแย่งดูแล เวลา น้องอินแตงบ่อยู่แล้วย่ามจานรุ่นอาจารย์เปียกเอกพลขามาด้านพี่กับขอพี่น้องเบิ่งแย่งดูแลเป็นพี่เป็นน้องกันเด้อพี่น้องเด้อขอเบอร์ขอบใจหลายๆขอทุกคน อยู่ดีมีแห้งมันยื่นเบิดสุขุสุขคนผู้ที่สารต่อจากนี้ไปแม่นอ่าน้องไส้นะครับมารับข้ามใบและจารย์สมปองรายการต่างๆเพื่อที่จะได้นั่นกับสุดแท้แต่เพิ่นขอบใจหลายๆเด้อขอบใจหลายๆขอบคุณหลายๆครับ